แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตค่าเสี่ยงภัย อสม อสส คนละ 2,000 บาทว่าจะได้เงินประมาณวันที่เท่าไหร่ จะโอนเงินวันไหนนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ เร่งจ่ายค่าเสี่ยงภัย 2,000 บาทให้กับพี่น้องอสม ภายในเดือนตุลาคมนี้ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้อสม และอสส ทั่วประเทศนะคะ ตามที่ครม.มีมติอนุมัติโครงการค่าตอบแทนเยียวยาชดเชย และเสี่ยงภัยสำหรับการปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม และอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานครหรืออสสนะคะ ในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในชุมชนจำนวนคนละ 2,000 บาท ระยะเวลาปฏิบัติงานเดือนมิถุนายนถึงกันยายน 65 ว่าในการเบิกจ่ายค่าตอบแทนเสี่ยงภัยทางระบบ e-Social Welfare นี้กรมบัญชีกลางได้กำหนดปฏิทินการเบิกจ่ายรอบเดือนกันยายน 65 นะคะสำหรับผลการปฏิบัติงานของอสม.เดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม 65 และเบิกจ่ายรอบเดือนตุลาคม 65 สำหรับผลการปฏิบัติงานของอสม.เดือนกันยายน 65 นะคะ โดยที่ผ่านมารัฐบาลเข้าใจและตระหนักถึงความสำคัญของบทบาทหน้าที่ และความเสี่ยงต่อการติดเชื้อที่อสม.และอสส.นอกจากจะอนุมัติค่าตอบแทนเสี่ยงภัยให้กับอสม.และอสส.ในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อโควิดนะคะ ในชุมชนเพิ่มขึ้นคนละ 500 บาทต่อเดือนแล้ว ยังได้ให้สวัสดิการแก่อสม.ทั่วประเทศ เพื่อเสริมสร้างขวัญและกำลังใจควบคู่ไปกับการสร้างหลักประกันความมั่นคง ให้กับอสม.และครอบครัว เช่นได้รับค่ายกเว้นค่าห้องพิเศษ ค่าอาหารพิเศษในโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุข และจัดตั้งสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน แห่งประเทศไทยหรือชกส อสม.ดำเนินการค่าจัดการศพและสงเคราะห์ครอบครัวอสม.ด้วย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์นะคะ อัปเดตข่าวดีสำหรับพี่น้องอสม.และอสส.เร่งจ่ายเงินค่าเสี่ยงภัย 2,000 บาทให้กับพี่น้องอสม.อสส.ภายในเดือนตุลาคมนี้ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้ทุกคนนะคะ